โอ้ยโอ้ยโอ้ย
สองตัวนี้มันกำลังตีกัน มันตีกันมันหวงพื้นที่หวงพื้นที่ ตัวใหญ่เห็นไหม
เลย
ปั้มกันมันกำลังต่อยกัน
กำลังแย่งชิงอำนาจ
นี่ไง นี่ไง สู้กันใหญ่เลย
นี่หวง
ใช่
อุ้ยอย่าเอ็ดสิ
หวงตัวเมีย
พิษยาอย่ามันสู้กันจริงๆอย่าไปทำมันนั่นนั่นนั่นมันต่อยกันแล้ว
<laughs>
ดูเอาผู้พิชิตมันทำไมล่ะปล่อยมันสู้กันดูดิมันจะสู้กันถึงไหนดูดิ มันไล่กันมาแล้ว ฝ่ายน้ำเงินกับฝ่ายแดง นั่นนั่นนั่นต่อยแล้วต่อยขวา ต่อยซ้าย ไล่กันมาทางนี้แล้ว นั่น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  ไปไล่ไป
ลงไง
ไอ้ตัวใหญ่ถอยไป ไอ้ตัวนี้ต่อยขวา
พี่นึกว่าตัวไหนเก่งสุด
อันนี้เขี่ยวไปอย่ามาขวางทาง มาแล้วผู้ช่วยมาแล้วเว้ย
อ้าว ดมตูดิก
ไปแล้วดันไปแล้วมันดันไปแล้ว
โอ้ยช่วยดันช่วยดัน
ดันไปแล้ว ตัวใหญ่มากเลย
ปล่อยไว้มั่งปล่อยไว้
เอาไม่สู้กันแล้วเหรอเอานั่นนะ
เรื่องอะไร เอาปล่อยไว้ให้มันเป็นอาหารมัน
แล้วมันห่วงพื้นที่ห่วงพื้นที่ห่วงพื้นที่
พลิกมับมาแล้วมาแล้ว
ตัวใหญ่ เลี้
<laughs>
ยงมากี่2 ปีได้ยังเนี่ย
โอ้ยจะบ้า
ก็ตีกันไป
จะบ้านี่คืออะไร
5 ปี
คิดฝั่งไหนชนะสุด
5-6 ปีแล้วมั้ง
ไม่ถึงหรอกโม
คิดว่าฝั่งไหนชนะ
ถึงดิ
ไอพีชยังเกิดมาแล้วที่เลี้ยงอ่ะอุ้ยไม่ถึง5-6 ปีหรอก2-3 ปีให้ได้เหอะ
ว่า
ฮะ กว่านะ
ลาลาลา
แต่ตายไปก็เยอะ
ลา
แต่ไม่เคยได้กินเลยก็ไม่เคยได้ขายเลย
แล้วกลับไปให้น้องนะ
เคยประกาศขายยกบ่อเนี่ย
พี่ให้อาหารมัน พี่นึกว่าตัวไหนบอกว่าพี่ได้บุญ
แต่ไม่มีคนซื้อ
แพทกูบอกว่าพี่ได้บุญให้อาหาร
ขายไหมตอนนี้ขายไหม
กูบอกว่าพี่ได้บุญเพราะว่าให้
เท่าไหร่
4,000
โอ้โห
ยกไปเลยเนี่ย
ย่า
4,000 ยกบ่อใครสนใจติดต่อได้ติดต่อคุณย่าจอมโหดได้นะคะ
ย่าดูน้องดิ ย่าดูน้อง
จ้าจ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่
ใช่สิ
4,000 ยกบ่อนะคะ
แพท
แถมเครื่องออก
กูบอกว่าพี่ได้บุญเพราะว่า
ให้เรียบร้อย
มีแถมอีก
แถมหินแถมปูนด้วย
ได้บุญ
ขี้เกียจเลี้ยงเปลืองค่าอาหาร <laughs> จริงๆแล้วมันกินได้นะแต่เราไม่กล้ากินไง
ได้ดิแพงด้วย
เออ
โอ้
กินได้
ใครว่ากินไม่ได้
แต่ว่า
ต่ำสุดกิโล800อ่ะ
เราอะ แต่จริงๆเรายังไม่เคยกินเลยไงอยากจะลิ้มลองเหมือนกัน
แล้วก็แบ่งให้น้องเหมือนกัน
มันก็ต้องลองดูส
ว่ามันเป็นรสชาติยังไงิ อาแดงกล้าไหมล่ะ
ทำไมจะไม่กล้าเรา
เอาลองเลยเย็นนี้10 ตัว
ได้ เจ้าของยังไม่อนุญาต
เอาเราอนุญาต ของเขาก็เหมือนของเรานั่นแหละ เนี่ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก ตัวเนี้ย
ก็อร่อยไป
เดี๋ยวลองไม้บรรทัดมาวัด
โอ้อะแดงอะแดงมาดิ เอาไปเอาไป
ไข่โอ้ยไหนดูที่ไข่ท้องไข่ วายมันหุบแล้วมันห่วงไข่
ดีไข่
มันห่วงไข่
เดินไปเก็บสักทีก่อนได้ไหม
เก็บที่นู่นนะเหรอ
คือมัน
เออ
ลงบ่อใหญ่เลยนะ
ได้
บ่อใหญ่อยู่ไหนอะ
เดินแบกไป
บ่อผม
โอ้น้ำเริ่มดำแล้วว่ะ
นู่นน่ะเหรอข้างแท้งน่ะเหรอ
เอา
บ่อบ้านผม
อ๋อ
รถเอาไปไม่ได้แน่
อ๋ออาแดงทำบ่อไว้ที่บ้าน
ใช่บ่อใหญ่กว่านี้
อ๋อ
ลึกกว่านี้
ไหนไหนลองดูไข่มันสิ
ไข่มองไม่เห็น มันซ่อนอยู่ใต้
มา
มันมองไม่เห็นแล้ว
ตุ่ม
ไม่กล้าจับอีกแล้ว จริงๆเลย
กลัวมันหนีบ
อาแดงไม่กล้าจับ เดี๋ยวดูเขา นั่นน่ะไข่อุ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวหงายท้องให้ดูไข่หน่อยเอาไม่มี
ได้อย่าไปไล่นกนะ
ไม่ไล่หรอก
ให้อาหารนกนะ
นกนี่ไม่ได้เลี้ยงนะ นกเขาสมัยเนี้ยมันเขาเรียกอะไรมันปรับตัว
ไม่ต้องเลี้ยงมันมาเอง
มันปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เนาะไม่เหมือนสมัยก่อนนะ
สมัยก่อนนะหมด
โอ้ยไม่ใช่เราไม่สามารถอยู่ใกล้มันได้
ใช่ของผมน่ะเดินแทบจะพันขาเลย
แต่เดี๋ยวนี้มันไม่กลัว เดี๋ยวนี้มันไม่กลัวเรา
ใช่เดี๋ยวนี้มัน
เออ
เดินแทบจะพันขาเราเลยแล้วกัน
ใช่เหมือนแมวเลยแหละ
ทั้งเขาใหญ่เขาเล็กเขาไฟนะมีครบเลย
สมัยก่อนนะอุ้ยเห็นเขาไปดักกันเนาะแต่มันไม่ใช่นกพันนี้ไม่ใช่เหรอที่เขาดักอ่ะที่ต่างจังหวัดอ่ะมันนกเขาอีกแบบหนึ่ง
นี่ ในเขานี่แหละเขาใหญ่เขาเล็กนี่แหละ
อันนี้มันเขาไฟเปล่า
ใช่
ไอ้สีแดงๆอ่ะ
เขาไฟเนี่ยไอ้ตัวแดงๆอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยไอ้เขาไฟตัวแดงเนี่ยปีกแดงน่ะหน้าดำที่กินอยู่ก๊ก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 เนี่ย
อ๋อ เราก็ เรา เออ เราไม่ค่อยรู้จักแต่สมัยก่อนนะเห็นแบบ เขาไปดักกันในป่า
เยอะ ผมนั่งอยู่เนี่ยมันมากินอาหารแมวอ่ะ แม่งโดดมาเกาะหัวเลย
<laughs> มัน สมัยก่อนก็ต้องไปดักเนาะ ไปดักใน
ไม่เอาแพท
พุ่มสุมทุมเราไปแอบซุ่มเป็นวันเลยกว่าจะได้
เดี๋ยวมันหนี มันกลัวหา เดี๋ยวมันแน่นน่ะ เอามาเดี๋ยวทำให้
สองคนนี้ก็ชอบ
วางไว้ตรงนี้เดี๋ยวมัน
ลงบอกก่อน
เอาสัก10 ตัวที่ผัดเผ็ดนกเขาน่ะ <laughs> พูดเล่น
ยังอร่อยเลยอ่ะ
<laughs> ไม่กล้าหรอกโอ้โหแพท แต่งตัวยังไงเนี่ยตะเข็บออกหมดเลย ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนหน่อยลูก
ไม่
ทางกลับ
<laughs> เดี๋ยวผีหลอก
แล้วก็แบก
พี่หลอกอะไร
เอาไปใส่บอกก่อน
นี่จอยอยู่นี่เนี่ย
ไปเลย เอาแล้วไปยังไงอะเอารถอะไรมา
ต้องเดินไปก่อนสิ
เนี่ยเอารถไฟฟ้าไปก็ได้เนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
ไปส่งไปส่งไป